ในพระอาจารย์แดงอยากจะให้สะท้อน ว่าเรื่องนโยบายเนาะ อาจารย์ยังอยู่ไหมครับ ทั้งอีสานบนครับกาฬสินธุ์นะ
เจริญพร ก็ ฟังดูก็ ชื่นใจนะ ก็รู้สึกว่ามีแต่ คณาจารย์ครูบาอาจารย์ผู้ ทรง ความรู้ หลากหลายนะอาตมาฟังมาก็หลากหลาย ในส่วนของทาง กาฬสินธุ์ ทีแรก ในวันที่ วันที่สามสิบเอ็ดที่ที่คุยกันว่าจะ ขับเคลื่อน นโยบายนี่เป็นระดับของอำเภอเมือง พอเอาเข้าจริงๆในที่ประชุมมีการยกระดับขึ้นให้ เป็นของ นโยบายในส่วนของจังหวัด เพราะว่าได้นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนี่ มา มาเป็นประธานมารับรู้รับทราบด้วย เกี่ยวกับโครงการ ก็ได้ความชัดเจนว่า ตอนนี้ ก็ได้ ส่งเรื่อง ส่งเรื่องไปยังท่าน เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ในเดือนเมษา ก็จะมีการประชุม ก็จะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุม ระดับจังหวัด ในระดับจังหวัด อันนี้อันนี้เบื้องเบื้องต้นก่อน การเจริญพร
ครับอาจารย์ครับ นี่คือคำว่านโยบายสาธารณะระดับจังหวัดนะบวชสร้างสุขที่บูรณาการกับหน่วยงาน ต่างๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับวัดนะครับ